สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคน จะพับผ้าเด็กน้อยไปนำ พากันเป็นจั่งใดแน่นอจ้า <coughs> เด็กน้อยก็นอนแล้ว อันน่ะโอ้ยเนาะ รับบ่ได้ ก็มีหลายข่าวเนาะจ้ะเนาะอยู่บ้านเฮา แต่อันนี้นี่โอ้ย ไปตีเขาเฮ็ดหยัง ตีเขาเฮ็ดหยังเขาใหญ่แล้ว ลูกสิเป็นจั่งใดก็เป็นลูกคือเก่าบ่จ้ะฮะ สิว่าสิได้ลูกผู้หญิงลูกผู้ชายอันใดก็ลูกแม่นบ่ล่ะ ถ้าคำว่าเป็นลูก สิไปตีเขาแล้วสิเฮ็ด อั่น เปลี่ยนนิสัยเขาเพื่อด้วยความรุนแรง มันก็บ่แม่นพี่น้อง ก็กว่าคนเราสิมีชีวิตอยู่มาได้เนาะ แม่นบ่ล่ะจ้า แฮ่งเห็นอีกข่าวหนึ่งอันนั้นน่ะ โอ้ย แม่ต่ายก็แสดงความเสียใจนำเด้อจ้า แต่อันนี้นะ เขาใหญ่แล้ว อันนี้ เขาใหญ่แล้วยังไปตีเขาอยู่ เขาสิเป็นจั่งใดก็ช่างเขาเถาะ ก็ดีแล้ว เราได้เป็นพ่อเป็นแม่ให้เขาน่ะ หนูเบิ่งแล้วหนูก็โอ๊ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ เพราะว่าเขาใหญ่แล้ว แล้วเขาจะเลือกที่เขาเป็นแบบนั้น หรือว่าเขา เอ่อ จิตใจร่างกายเขาเป็นแบบนั้นแม่นบ่ล่ะ จั่งใดก็ลูก ลูกคุณคือเก่า บ่ซั้นก็เว้าดีดีนำลูกก็ได้ บ่จำเป็นต้องไปทรมานเขาตีเขาจน โอ้ย ทั้งแผลทั้งอันนั้น แสดงว่าเขาย้าน เขาย้านหลายเพื่อเขาเอาตัวรอดนั่น ทำไปทำไม มื้อหนึ่งคุณคิดว่าอาจจะ เอ่อ ตีเขาไปหรือว่าจั่งหยังจั่งซี้นะ เพื่อเขาสิกลับใจ บางทีเขาอาจจะแฮ่งจะบ่กลับใจ เขาอาจจะไปหาที่ที่หม้องอื่นอาจจะเป็นหม้องปลอดภัยกว่านี้ก็ได้แม่นบ่ล่ะจ้า หนู หนูเบิ่งแล้วหนูก็สะเทือนใจนำ แฮ่งอั่นข่าวอัน อัน อันนั้นเนาะจ้ะ แล้วอันนี้แหม แทนที่สิดีใจ จั่งใดก็ยังเป็นลูกเราคือเก่า ถ้าเป็นจั่งซั้นน่ะ เอิ่ม โอ๊ย บ่ไหวบ่ไหว แฮ่งจะเป็นตัวอย่างบ่ดีต่อสังคมอีกต่อไปอิหยังจั่งซี้ แม่นบ่ล่ะ แทนที่สิ เอิ่ม เอิ่ม พูดจาเจรจากัน เขาใหญ่แล้วนั่นเขาใหญ่แล้ว เขาใหญ่แล้วก็ เว้านำเขาก็ได้เออ แม่บ่มักจั่งซั้นจั่งซี้หรือว่าพ่อบ่มักจั่งซั้นจั่งซี้เว้ากับลูกก็ได้ลูกก็จะเข้าใจอยู่ เอ่อเขาเรียกว่าหยังให้กำลังใจลูกลูกก็จะให้กำลังใจเจ้าของ ประมาณนั้น เบิ่งไปแล้วแบบว่าโอ๊ย แสดงว่าเขาบ่ได้อยู่ในความปลอดภัยเลยที่เขาอยู่นั่นซั้นเขาจะบ่แล่นออกไปข้างนอกเพื่อหาความปลอดภัยด้วยเพื่อหาความช่วยเหลือ นั่นแหละ คือการเอาตัวรอด ที่แม่ต่ายเคยพูดมา นั่นล่ะ เฮ็ดหยังก่อนจะเฮ็ดหยังนั่นคิดซะก่อน เพราะว่าสังคม เฮาทั่วโลกล่ะมันแฮ่งเป็นจั่งซี้อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะแทนที่สิรักกันแพงกันอันนี้แถมเป็นลูกเจ้าของอีกต่างหากเอ้า ไปเฮ็ดเขาได้ลงคอ เฮ็ดได้จั่งใด เขายังมีอนาคตอีกตั้งไกลมีอนาคตเอิ่นเพื่อเขาอาจยิ่งจะเป็นเอิ่นคนดีต่อในสังคมเอ่อต่อไปในอนาคตแม่นบ่ล่ะ เด็กๆคืออนาคตของเอ่อ ต่อไปต่อไปเรื่อยๆ อันนี้หนูอยากออกมาเว้าเพราะว่า <coughs> อัน คนที่ถูกทำร้ายเขาก็โตใหญ่แล้วเนาะ ยังไปตีเขาอยู่ไปนั่นเขาแสดงว่ายิ่งทำให้เขายิ่งเจ็บ เจ็บบาดแผลข้างนอกนี่ยังอันนั้นแต่เจ็บบาดแผลในใจนั่นแฮ่งแฮ่งเจ็บหลายกว่าบาดแผลข้างนอกหนูสิบอกไว้ให้ ให้คิดเบิ่งถ้ามื้อหนึ่งเจ้าของน่ะ ได้เอ่อลูกเจ้าของบ่ได้อยู่นำเพราะว่าเจ้าของตีเขาตีเขา เขาไปหาที่ปลอดภัยหม้องอื่น เจ้าแฮ่งสิบ่ได้แฮ่งจะได้ลูกเจ้าคืนเลย กว่าสิได้เกิดมาเป็นคนเจ้ารู้บ่ เจ้าไปทำลายจิตใจเขาเฮ็ดหยัง ก็ฝากกันพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนล่ะเนาะให้รักลูกแพงลูกนั่นล่ะจ้าบ่ว่าลูกสิเป็นจั่งใดสิเป็นผู้ชายสิเป็นผู้หญิงหรือสิเป็นจั่งใดแม่นบ่ล่ะจ้าจั่งใดก็ลูกเรา ทั่วประเทศล่ะทั่วโลกเลยแหละ เนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะแม่ต่ายก็บ่มีหยังหลายก็อยากมาเว้าซื่อๆแบบว่าก็เสียใจ เบิ่งข่าวแล้วมันเสียใจมันแบบว่ามัน มัน มัน สมา เขาเรียกว่าหยังล่ะ เขาได้รับแผลข้างนอกยังบ่พอเขาต้องมารับแผลในใจอีก อืม จากผู้ปกครองเจ้าของน่ะ มันก็บ่ดีแม่นบ่ล่ะจ้ะแทนที่สิเป็นตัวอย่างให้ลูก ว่า เออ เจรจากันได้ คุยกันได้ จั่งใดก็ซัป support ลูกอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะ บ่แม่น ฆ่าเขา อั่น ทรมานเขาเฮ็ดให้เขาบาดเจ็บจั่งซี้น่ะแล้วเจ้ามีความสุขหลายบ่ ประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะแม่ต่ายก็บ่มีหยังหลายแบบว่าฟังเบิ่งข่าวแล้วมันสะเทือนขวัญซั้นเดะ หนูก็จะเข้าไปแล้วบัดทีนี้ จะไปเตรียมตัวนอนแล้วจักหน่อยพี่น้อง จั่งใดก็จั่งเจอกันใหม่เด้อจ้าแม่ต่ายก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ให้ฮักกันแพงกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ